สวัสดีครับสมาชิก MT Cable TV และสวัสดีไปยังคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่องไฮอีสานคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางกลุ่มระบบทีวีดิจิตอลช่อง 201 และคุณผู้ฟังที่รับฟังผ่านทาง 90.50 MHz MT Radio ต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันพฤหัสบดีที่ 18 สิงหาคม 2559 วันนี้มีประเด็นใหญ่ต้องติดตามเป็นกรณีฆาตกรรมโหดเศรษฐีนีค้าของชำอำเภอสมเด็จครับและก็เป็นภรรยาของทางด้านพันตำรวจโทสุภชัยสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์แต่ว่าท่านเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี 2538 ล่าสุดนะครับญาติก็มีการเข้าไปแจ้งความเกรงว่าผู้ตายจะถูกลักพาตัวหลังจากที่มีการแจ้งความแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลงพื้นที่ที่อำเภอสมเด็จและก็มาพบว่ากลายเป็นศพอยู่ที่โกดังร้างแห่งหนึ่งใกล้กับอำเภอสมเด็จเดี๋ยวติดตามประเด็นนี้วันนี้กับข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์คืนนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์สรุปผลสำเร็จการบริหารกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง 15 ปีโครงการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ประสบผลสำเร็จยกระดับเป็นสถาบันการเงินชุมชนแล้ว
อาจจะไม่ถึงนะครับแต่บางท่านที่ทำมาตั้งแต่ ตั้งมาก็ตั้งปีแล้วก็คงนะครับก็
34 กองทุน ส่วนปัญหาที่พบส่วนมากเกี่ยวกับการลง
ผมคุ้นหน้าคุ้นตา
ยิ่งที่ได้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด
บัญชี ช่วงเปลี่ยนผ่านคณะกรรมการ นายอุทัยสิงห์ทองห
การและชุมชนัเมือง
วหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชนรักษาการพัฒนาการจังหวัดกาฬสินธุ์เปิดเผยว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ดำเนินงานโครงการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง
ทั้งหมด 1,609 กองทุนจำนวน 1,608 กองทุน ที่ฐานรากตามแนวทางประชารัฐ โครงการละ
มาตั้งแต่ปี
500,000 บาทความรู้ความเข้าใจ
2544 จนถึงปัจจุบัน มีกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งหมด
ในพระราชบัญญัติ รับผิดชอบ และร่วมกันกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาการดำเนินงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์
1,609 กองทุน แยกเป็นกองทุนหมู่บ้าน จำนวน 1,584 กองทุน
ใช้ในการดำเนินการ
กองทุนชุมชนเมืองจำนวน
งบประมาณ
25 กองทุน
มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาเพื่อให้กองทุนหมู่บ้านสามารถ
ได้รับการจดทะเบียนถูกต้อง เป็นนิติบุคคลแล้ว
กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองเนี่ย
รวม 1,608 กองทุน
ก็เล่าสู่พวกเราฟังแล้วกันว่า
โดยในปี 2555 รัฐบาลมีนโยบายเพิ่มกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองระยะที่
มีก็นำเสนอตอนเช้าๆนะครับ
3 กองทุนละ 1 ล้านบาท
เกี่ยวกับเกษตร
จังหวัดกาฬสินธุ์จึงรับเพิ่มทุนจำนวน
กู้กองทุนนั้นไปใช้หนี้กองทุนนั้นอะไรหมุนเวียนก็เป็นหนี้เป็นสินผมต่อ
1,516 กองทุนคงเหลือ 93 กองทุน
ที่เป็นประธานของระดับอำเภอแล้วก็ระดับตำบล
ต่อมาในปี 2559 รัฐบาลได้มีโครงการเพิ่มความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากตามแนวทางประชารัฐโครงการละ
1 ล้านบาท จังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับเพิ่มทุนจำ
กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองเนี่ย
500,000 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์จึงได้เสนอโครงการแล้วจำนวน
ก็เล่าสู่พวกเราฟังแล้ว กันนะครับก็
1,474 โครงการและได้รับงบประมาณแล้ว
ผมคุ้นหน้าคุ้นตา
1,197 กองทุน งบประมาณ 598 ล้าน5แสนบาท มีกองทุนหมู่บ้านที่พัฒนาเป็นสถาบันการเงินชุมชนจำนวน 34 กองทุน และเป็นที่น่ายินดี มีหลายครอบครัวสามารถนำเงินทุนจากกองทุนไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ จนเป็นครอบครัวต้นแบบ และสร้างฐานความเป็นอยู่ของตนเองให้อยู่ดีกินดี มีเงินทุนส่งบุตรหลานเรียนระดับที่สูงยิ่งขึ้น
และชุมชนเมือง ทั้งหมด 1,609 กองทุน
จำนวน 1,608 กองทุน ที่ฐานรากตามแนวทางประชารัฐโครงการละ 500,000 บาท ความรู้ความเข้าใจ
โรงเรียนปอแดงวิทยาอำเภอตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นำร่องทำเกษตรอินทรีย์ มุ่งส่งเสริมอาชีพนักเรียนในช่วงระหว่างปิดภาคเรียน และช่วงเรียนหนังสือ เน้นสร้างอาชีพ เรียนรู้วิถีเกษตรอินทรีย์ สู่เส้นทางเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพ่อหลวง กับแปลงนาสาธิตข้าวไรซ์เบอรี่ที่มีการเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2554ที่โรงเรียนปอแดงวิทยานางระเบียบจันชมพูผู้อำนวยการโรงเรียนปอแดงวิทยาตำบลนาดีอำเภอตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมคณะครูอาจารย์ผู้ปกครองและนักเรียน กลุ่มทำนาอินทรีย์ร่วมทำนาปรังบนนาข้าวหลังโรงเรียนที่ได้รับการบริจาคมาจากชาวบ้าน เพื่อเป็นกองทุนข้าวอาหารกลางวันในปีการศึกษาต่อไป โดยเปลี่ยนจากการปักดำนาเป็นการทำนายิงเป้าและนาโยนทำให้ประหยัดเมล็ดพันธุ์ข้าวประหยัดแรงงานและประหยัดเวลานางระเบียบจันชมพูผู้อำนวยการโรงเรียนปอแดงวิทยากล่าวว่าทางโรงเรียนได้ใช้สถานที่ด้านหลังของโรงเรียนเป็นพื้นที่เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
ปอแดงวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 สำหรับวันนี้กิจกรรมของโรงเรียนเรามีโครงการปลูกข้าววันแม่เกี่ยวข้าววันพ่อข้าวนาโยไรซ์เบอร์รี่ข้าวพันธุ์ดีสำหรับคนรักสุขภาพ
ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยแบ่งเป็นพื้นที่สระน้ำเลี้ยงปลานาข้าวปลูกข้าวอินทรีย์ปลอดสารเคมีเลี้ยงไก่ไข่200ตัวและพื้นที่ปลูกพืชผักสวนครัวโดยใช้พืชผักและสัตว์เลี้ยงซึ่งจะเป็นทุนเสบียงอาหารกลางวันของเด็กๆในโรงเรียนเหลือจากนั้นนำไปจำหน่ายที่ร้านค้าวิสาหกิจชุมชน
โรงเรียนปอแดงวิทยาเราใช้พื้นที่ แทนดอกไม้
รวมถึงตลาดสดในหมู่บ้าน
เป็นไม้
โดยเงินที่ได้จากส่วนการจำหน่ายสินค้า
ก็เป็น โครงการอีกโครงการหนึ่งที่อยู่ในโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนปอแดงวิทยา
โรงเรียนจะนำเข้ากองทุนพัฒนาโรงเรียน กองทุนสวัสดิการให้แก่เด็กนักเรียน
โรงเลี้ยงไก่
มีเงินออมมีเงินฝากส่วนการทำนาแปลงสาธิตนี้เป็นการทำนาข้าวอินทรีย์โดยพันธุ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวอายุ
โรงเพาะเห็ดนะคะมีคุณสนิทนะคะผู้วางเงินกับคุณรัฐพลดูแล
120 วัน ซึ่งเริ่มปลูกในเดือนสิงหาคม
สำหรับโรงเพาะเห็ดนี้เราได้
และจะเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนธันวาคมของปีนี้
นะคะได้รับความร่วมมือจากชาติไทย
โดยนักเรียนกลุ่มปลูกข้าวอินทรีย์จำนวน
วินัยดูแล
25 คน
ปลาที่เราเลี้ยงในนี้ก็เป็นปลา
จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาดูแลนาข้าวตลอดช่วงการเรียนและช่วงปิดภาคเรียนรวมถึงกลุ่มอาชีพอื่นๆจะต้องมีเวรของนักเรียนมาทำกิจกรรมตลอดเวลาบางส่วนจะต้องมาเก็บพืชผักเก็บผลผลิตไปจำหน่ายตามท้องตลาดเป็นการส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้แก่นักเรียนช่วงเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ส่งเสริมทักษะเยาวชนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปี 2559 เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันนี้ 18 สิงหาคม 2559 นายพัฒนาพึ่งพันธ์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เป็นประธานในการประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถวายพานพุ่มเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพและกล่าวคำถวายราชสดุดีสักการะหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และเปิดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปี 2559 จัดขึ้นที่หอประชุมอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตกาฬสินธุ์ การจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีราชมงคลกาฬสินธุ์กำหนดจัดขึ้น 3 วันระหว่างวันที่ 17-19 สิงหาคม 2559 โดยมีกิจกรรมภายในงานอาทิการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติและพระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยการแข่งขันตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์การประกวดสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประกวดเรียงความทางวิทยาศาสตร์การแข่งขันทักษะทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการแข่งขันการพูดในที่สาธารณะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เป็นต้น ในการจัดงานครั้งนี้มีนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปให้ความสนใจเข้าร่วมแข่งขันและร่วมชมในส่วนของการจัดแสดงนิทรรศการจำนวนมาก รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นายพัฒนาพึ่งพันธ์กล่าวว่าการพัฒนาประเทศในปัจจุบันจำเป็นต้องมีการพัฒนาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการยกระดับมาตรฐานดำรงชีพของประชากรให้สูงขึ้นและการกินดีอยู่ดีของประชากรอันจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีแก่คนไทยโดยทั่วหน้าการที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ดังกล่าวปัจจัยสำคัญอันหนึ่งที่มีส่วนผลักดันให้บังเกิดผลตามที่คาดหวังคือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดังนั้นมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์จึงได้ร่วมกับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีราชมงคลกาฬสินธุ์เพื่อประชาสัมพันธ์และกระตุ้นให้เยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษารวมถึงประชาชนทั่วไปมีส่วนร่วมและให้ความสนใจทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและเพื่อเป็นการส่งเสริมเปิดโอกาสให้เยาวชนแสดงออกซึ่งความสามารถทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่อสาธารณชนเป็นการส่งเสริมและเผยแพร่ผลงานการค้นคว้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของคณาจารย์ในราชมงคลกาฬสินธุ์อีกด้วย มาดูข่าวร้อนประเด็นร้อนในวันนี้เกี่ยวกับกรณีการเสียชีวิตของอดีตสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์พันตำรวจโทสุภชัยโชติมุกซึ่งท่านก็เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี 2538 ปรากฏว่าในส่วนของญาติของภรรยาท่านมีการเข้าไปแจ้งความโดยเป็นพี่ชายบอกว่าน้องสาวอาจจะถูกลักพาตัวเมื่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งความก็ส่งกำลังเจ้าหน้าที่ออกติดตามหาข่าวและก็มาพบว่ากลายเป็นศพถูกทิ้งไว้ที่โกดังร้างโดยเป็นการฆาตกรรมสุดโหดเศรษฐินีค้าของชำอำเภอสมเด็จอดีตภรรยาสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์ก่อนที่ทางด้านของญาติเองก็ให้ข้อมูลว่าทางด้านของผู้ตายเองก็จะหายออกไปจากบ้านนั้นมีการรับโทรศัพท์ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นใครซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์การโทรออกล่าสุดของผู้ตาย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา 17 สิงหาคม 2559 เวลาประมาณ 21 นาฬิกา พันตำรวจโทบุญจันทร์สังทองพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์รับแจ้งจากตำรวจสายตรวจว่าพบศพหญิงอายุประมาณ 50-65 ปีถูกฆาตกรรมแล้วนำศพไปทิ้งไว้ภายในโกดังร้างของบริษัทแห่งหนึ่งจึงรายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นและพร้อมด้วยพลตำรวจตรีอภิชิตเทียนเพิ่มพูนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เกิดเหตุตั้งแต่บริเวณหน้าโกดังร้างซึ่งห่างจากสี่แยกสมเด็จไปทางอำเภอคำม่วงประมาณ300 เมตรเข้าไปในซอยอีกประมาณ200 เมตรภายในโกดังเจ้าหน้าที่พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Dream สีน้ำตาลหมายเลขทะเบียนกไก่ททหารททหาร915กาฬสินธุ์และพบรอยเลือดเป็นทางยาวตั้งแต่กลางโกดังไปจรดถึงกองไม้ด้านทิศเหนือ สภาพศพ อายุประมาณ 50-65 ปีเพศหญิงสวมกางเกงขายาวสีดำสวมเสื้อยืดสีชมพูอ่อนลายดอกแขนสั้นบริเวณใบหน้าบวมปูดคล้ายกับถูกตีด้วยของแข็งบริเวณริมฝีปากมีผ้าสีน้ำเงินคาดปิดปากเอาไว้ ทราบชื่อคือนางศรีรัตนาอายุ 56 ปีเจ้าของร้านขายของชำอยู่เลขที่ 205/3 หมู่ที่ 2 ตำบลสมเด็จอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นอดีต ภรรยา พันตำรวจโทสุประชัยโชติมุกสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์แต่เสียชีวิตเมื่อปี 2538 ด้วยอุบัติเหตุและยังเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจตรีอภิชิตเทียนเพิ่มพูนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ ด้านพลตำรวจตรีอภิชิตเทียนเพิ่มพูนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าในกรณีนี้ได้เข้ามาติดตามตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเนื่องจากกรณีดังกล่าวเมื่อเวลา 15 นาฬิกานายอานนท์ชุ่มมณีอายุ 59 ปีพี่ชายของผู้ตายซึ่งเป็นอาจารย์สอนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอสมเด็จได้มาแจ้งเหตุลักพาตัวนางศรีรัตนาและเนื่องจากเป็นอดีตภรรยาสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์พนักงานสอบสวนจึงได้รายงานตามลำดับชั้นตนเองจึงได้สั่งการให้เร่งติดตามเนื่องจากเกรงว่าจะประสบเหตุร้ายและทราบว่าผู้ตายได้หายออกไปจากบ้านพร้อมกับรถจักรยานยนต์ตั้งแต่ช่วงเวลา 10 นาฬิกาภายหลังจากรับโทรศัพท์ลึกลับ การกระจายกำลังติดตามสายตรวจได้เข้าตรวจสอบทุกจุดจนมาพบศพที่โกดังร้างแห่งนี้ภายหลังจากที่ญาติ และลูกเข้ามาดูศพก็ปรากฏว่ายืนยันคือผู้ตายคือนางศรีรัตนา แต่จากการตรวจดูที่เกิดเหตุคาดว่าอาจจะมีคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุไม่ต่ำกว่า3คนและต้องมีความโกรธแค้นกับผู้ตายอย่างมากเพราะสภาพศพถูกฆ่าและนำไปอำพรางอย่างโหดเหี้ยมทั้งนี้ตำรวจได้เร่งทำการเรียกว่าสืบหาเบาะแส ผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ล่าสุดที่จะทำการเร่งติดตามจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
ศพเลือดที่ฝาก็ยังมี แต่ว่ามัน ดู
และล่าสุดก็มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วนะครับได้ผู้ต้องหาเบื้องต้นเป็นแหล่งข่าวแจ้งมาว่าเป็นสองสามีภรรยาแต่ว่าต้องรอการยืนยันขณะนี้มีการนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอยู่ที่เขตอำเภอสมเด็จในบริเวณที่เกิดเหตุเดี๋ยวมีความคืบหน้าประเด็นนี้ติดตามได้กับข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะพาไป ที่อำเภอกำมะลาไสยครับมีตลาดต้องชมเป็นแห่งแรกของจังหวัดกาฬสินธุ์เขาบอกว่าอาหารสะอาดรสชาติอร่อยที่สำคัญราคาถูกมากๆเดี๋ยวมาติดตามกันได้นอกจากนี้ยังมีเหตุหญิงวัย 41 ปีจมน้ำเสียชีวิตเหตุเกิดที่บ้านหนองบัวตำบลโพนทองอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ส่วนคลิปท้ายข่าววันนี้น่าสนใจไม่แพ้กันหนึ่งในคลิปที่จะมาให้ชมเป็นกรณีของโชเฟอร์คนขับรถเมล์เกิดช็อกหมดสติไปคาพวงมาลัยผู้โดยสารต้องรีบกระโจนไปบังคับรถให้เข้าจอดข้างทางติดตามได้ช่วงหน้าคลิปท้ายข่าวช่วงนี้พักสักครู่ครับ กลับมาติดตามข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ในช่วงที่ 2 กันต่อ เรามาดูเหตุ หญิงวัย 41 ปีจมน้ำเสียชีวิตที่บ้านหนองบัวตำบลโพนทองอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2559 เวลา 13 นาฬิการ้อยตำรวจเอกอภิสิทธิ์พลเตชะร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำเสียชีวิตที่บ้านหนองบัวตำบลโพนทองอำเภอเมืองกาฬสินธุ์จึงได้ประสานไปยังโรงพยาบาลกาฬสินธุ์เพื่อขอทีมแพทย์ร่วมชันสูตรพลิกศพ และเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมหน่วยกู้ภัยเต็กกาจีซิงเกาะหน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมกาฬสินธุ์หน่วยกู้ชีพเทศบาลตำบลโพนทองในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตเพศหญิงอายุ 41 ปีในสภาพอยู่ในร่องน้ำขนาดเล็กในสภาพบริเวณใบหน้าจมน้ำเจ้าหน้าที่นำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากร่องน้ำต่อมาทราบชื่อคือนางอำพวยอยู่บ้านเลขที่ 390 หมู่ 5 ตำบลโพนทองอำเภอเมืองกาฬสินธุ์สอบถามทราบว่าผู้ตายได้มารับจ้างตัดหญ้าพร้อมลูกชายและนอน พักผ่อนช่วงเที่ยงจนกระทั่งมีชาวบ้านมาพบว่าร่างผู้ตายนอนคว่ำหน้าอยู่ในร่องน้ำดังกล่าวซึ่งคลองมีน้ำสูงประมาณ 40 เซนติเมตรและมีระดับน้ำสูงประมาณ 10 เซนติเมตรดังกล่าว เปลี่ยนบรรยากาศไปชิมช็อปอาหารสะอาดรสชาติอร่อยที่สำคัญ ราคาถูกและก็คุ้มมากๆอยู่ที่อำเภอกำมะลาไสยครับเพิ่งเปิดตัวไปกับชื่อตลาดต้องชมถือเป็นแห่งแรกของจังหวัดกาฬสินธุ์โดยเชิญชวนผู้ที่อยากจะไป ลิ้มลองอาหารสะอาดรสชาติอร่อยต้องไปที่ตลาดต้องชมอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์แห่งนี้ นางสาวอรุณีภูลแก้วผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดตลาดต้องชมตามโครงการตลาดชุมชนเพื่อธุรกิจท้องถิ่นที่ตลาดต้องชมคนกาฬสินธุ์ห้ามพลาดตลาดเทศบาลกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ตลาดต้องชมเป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะช่วยแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนมุ่งเน้นสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจภายในประเทศหรือเศรษฐกิจท้องถิ่น Local Economy ด้วยการเพิ่มกำลังซื้อในประเทศเชื่อมโยงผลผลิตเข้าสู่ตลาดผ่านการขับเคลื่อนนโยบายและการดำเนินงานต่างๆในรูปแบบประชารัฐซึ่งภาครัฐจะร่วมมือกับประชาชนเอกชนประชาสังคมและทุกภาคส่วนในการร่วมมือกันสร้างสรรค์แก้ปัญหาและพัฒนาเพื่อให้เศรษฐกิจท้องถิ่นมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลาดต้องชมถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบายสร้างความเข้มแข็งในระบบ ในส่วนของการบริหารจัดการเศรษฐกิจท้องถิ่นเชื่อมโยงและกระจายผลผลิตช่องทางการสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างงานให้กับคนในชุมชนซึ่งกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับชุมชนและหน่วยงานต่างๆในการยกระดับตลาดชุมชนให้เป็นตลาดต้องชมส่งเสริมให้มีเอกลักษณ์พาณิชย์โดยมีราคาขายที่เป็นธรรมและได้เปิดตลาดต้องชมนำร่องใน 12 จังหวัด ตลาดต้องชมเทศบาลกำมะลาไสยตั้งอยู่ใจกลางชุมชนเป็นลานคอนกรีตสำหรับจำหน่ายสินค้าและอาหารโดยเปิดจำหน่ายตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาทุกวันมีแผงจำหน่ายอาหารประเภทต่างๆกว่า 200 แผงมีตลาดนัดสีเขียวทุกวันศุกร์ของสัปดาห์จำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ผักปลอดสารพิษสินค้าชุมชนโดยกลุ่มเครือข่ายเกษตรอินทรีย์นอกจากนี้ยังมีศูนย์โอท็อปตั้งอยู่ที่ตลาดแห่งนี้อีกด้วยโดยในแต่ละวันมีเงินหมุนเวียนที่ตลาดแห่งนี้กว่า 300,000 บาท
ท้องถิ่นผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนถือว่าเป็นการร่วมมือในรูปแบบประชารัฐอย่างแท้
ยากอยู่ครับยากอยู่
เทศมนตรีตำบลกมลาไสย
อ๋อเคเบิลเลยกะ
ท่านณรงค์ภูธนพิทักษ์กุลนะครับเต็นท์แรกก็จะเป็นเต็นท์ขนมไทยโบราณนะครับ กลุ่มขนมสอดไส้นะคะ แล้วก็ขนมเทียนครับ ไปทานที่ หลังจากที่ท่านประธานได้ก็ชมนะครับ
ว่างๆต้องไปชิมและก็ต้องไปชมกับตลาดต้องชมที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาดูที่คลิปท้ายข่าวครับไปเริ่มต้นในส่วนของคลิปแตกตื่นระทึกคนขับรถเมล์เกิดช็อกหมดสติและภายหลังเสียชีวิตแต่ขณะที่เขาหมดสตินั้นเขากำลังขับรถเมล์จึงทำให้ผู้โดยสารต้องรีบกระโจนมาควบคุมและก็บังคับรถให้เข้าจอดข้างทางไปดูภาพกันครับ เว็บไซต์ CCTV ของจีนรายงานว่าผู้โดยสารรถเมล์แตกตื่นจ้าละวันเมื่อจู่ๆนายซ่งอายุ 42 ปีคนขับรถเมล์เกิดอาการช็อกหมดสติกระทันหันในเมืองผูเถียนมณฑลฟูเจียนทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีนเหตุเกิดเมื่อเช้าวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมา กล้องวงจรปิดภายในรถเมล์สายนี้เผยเห็นว่านายซ่งหมดสติและก็ฟุบลงกับพวงมาลัยหลังจากขับรถเมล์ออกจากป้ายได้ไม่นานนัก จนรถหันออกไปทางซ้ายผู้โดยสารสองคนจึงรีบกระโจนเข้าไปเหยียบเบรกและดึงกุญแจรถออกก่อนช่วยกันควบคุมรถให้บังคับเข้าไปจอดบริเวณป้ายรถเมล์อย่างปลอดภัยอย่างไรก็ตามเป็นที่น่าเสียใจที่นายซ่งคนขับรถเมล์รายนี้เสียชีวิตในเวลาต่อมา มาอีกหนึ่งคลิปก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีนแต่ยังรอผลการตรวจสอบว่าหญิงที่ก่อเหตุรายนี้มีอาการทางจิตหรือไม่เป็นกรณีของหญิงสาวรายหนึ่งขับรถยนต์ไปพุ่งชนคนที่เดินข้ามถนนจนในที่สุดเสียชีวิต ขณะที่ชนผู้คนบริเวณท้องถนนรถของหญิงสาวรายนี้ก็ไปพุ่งชนรถอีกคันที่อยู่บริเวณใกล้เคียง สิ่งที่เกิดขึ้นภายในภาพจากกล้องที่บันทึกได้คือหญิงสาวรายนี้หลังจากก่อเหตุก็ลงมาจากรถมายืนข้างคนเจ็บในขณะนั้นซึ่งภายหลังเสียชีวิตภาพที่ปรากฏคือหญิงสาวรายนี้มีการเต้นท่าทางดูเหมือนไม่สะทกสะท้านกับสิ่งที่เธอเพิ่งจะกระทำไปไปดูภาพครับ เว็บไซต์เซี่ยงไฮ้ฮิสครับเปิดเผยคลิปวิดีโอชวนอึ้งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมณฑลซานตงประเทศจีนเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2559 หญิงสาวรายหนึ่งขับรถชนคนเดินถนนรายหนึ่งอย่างแรงก่อนที่เธอจะขับรถไปชนกับรถอีกคันแต่หลังจากหยุดรถแล้วเธอกลับแสดงพฤติกรรมที่ประหลาดเกินมนุษย์คือแทนที่เธอจะลงมาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่เป็นเหยื่อเธอกลับเปิดประตูรถลงมาและก็มายืนเต้นโยกย้ายอย่างเมามันอยู่กลางถนนข้างๆกับร่างของเหยื่อที่เธอเพิ่งขับรถพุ่งชนทำเอาจีนมุงยืนงงไปตามๆกันหลังจากนั้นมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามารวบตัวหญิงสาวรายนี้พร้อมกับเร่งนำร่างเหยื่อที่ถูกรถชนนำส่งโรงพยาบาลทันทีแต่โชคร้ายเหยื่อเสียชีวิตในเวลาต่อมาด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบสวนและตั้งข้อหาหญิงสาวรายนี้ที่ก่อเหตุแต่ทั้งนี้ไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงว่าหญิงสาวรายนี้ทำไปด้วยสาเหตุอันใดแล้วทำไมถึงต้องมีอาการท่าทางเต้นเหมือนดีอกดีใจไม่สะทกสะท้านกับเหตุการณ์ที่เพิ่งกระทำไปและเธอไม่มีแอลกอฮอล์ในร่างกายด้วยในขณะที่ชาวบ้านผู้เห็นเหตุการณ์พากันพูดว่าเห็นหญิงรายนี้ขับรถมาด้วยความเร็วและก็ไม่แสดงความสนใจใยดีต่อเหยื่อที่เธอชน ทั้งนี้หลังจากคลิปถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์ก็มีคนจำนวนมากเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์พร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นว่าหญิงรายนี้น่าจะมีอาการผิดปกติทางสมองส่วนบางรายก็บอกว่าเธอน่าจะแกล้งป่วยทางจิตเพื่อให้ความผิดลดลง ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์เซี่ยงไฮ้ฮิสของจีน เว็บไซต์ CCTV ของจีน อยู่ในคลิปเด็ด youtube.com facebook.com ติดตามคลิปท้ายข่าวทุกวันที่ช่อง 4 ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ MT Cable TV เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 สถานีโทรทัศน์ MT Cable TV ขอเชิญชวนประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าพร้อมใจการเฉลิมพระเกียรติพระแม่ของแผ่นดินสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยการสวมใส่ผ้าไทยเพื่อเป็นการสนองพระราชปณิธานในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงส่งเสริมให้ผู้ที่มีอาชีพในการทอผ้ามีอาชีพและรายได้อย่างมั่นคงยั่งยืนและเป็นการคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของการทอผ้าไทยผ้าไทยจะรูปแบบใดก็สามารถสวมใส่ได้หรือจะสวมใส่เสื้อสีฟ้าซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อร่วมการเฉลิมพระเกียรติพระแม่ของแผ่นดินสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทั้งหมดนี้คือการรายงานข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันพฤหัสบดีที่ 18 สิงหาคม 2559 คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ได้ทุกวันออกอากาศให้ชมกันในเวลา 20 นาฬิกาออกอากาศซ้ำในวันถัดไปในเวลา 1 นาฬิกา 5 นาฬิกา 9 นาฬิกา 13 นาฬิกาและ 17 นาฬิกาทางช่อง 4 MT Cable TV ลากันด้วยพุทธสุภาษิตเช่นเคยณัฐิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีขอขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ให้เกียรติติดตามรับชมกลับมาติดตามข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ได้ใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ทีมข่าวทุกคนขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ